ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปชื่อว่าถึงเวลาที่ชาวพุทธเรานะครับ จะมารู้จัก การคว่ำบาตรนะครับการคว่ำขันนะครับไม่กินไม่ทานนะ กับพระกับเจ้านะที่ปฏิบัติตัวไม่ดีนะ ประพฤติไม่ดีไม่ชอบนะครับ แล้วก็ สิทธิของพระนะที่จะไม่รับ ของทานจากผู้ที่ ไม่บริสุทธิ์นะคือของที่ได้มาที่รู้ว่าเออ เขาได้มาโดยไม่สุจริตนะ เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ระหว่าง พระนะ ที่ไม่รับ ของทานนะครับจาก อุบาสกอุบาสิกานะที่มากินมาทานที่ว่า ได้เงินมาโดยไม่สุจริตนะ หรือว่าถ้าเป็นอาหารการกินท่านก็จะ ปิดฝาบาตรนะไม่ยอมเปิด รับเอาของทานนั้นนะในทางพระ ในทาง ฆราวาสเราก็ เหมือนกันนะครับ มีสิทธิ์นะที่จะไม่ กินไม่ทานนะเขาเรียกว่าคว่ำขันนะ สำหรับพระที่มีความประพฤติไม่ดีไม่ชอบนะ ไม่อยู่ใน วินัยสงฆ์นะ ยิ่งทุกวันนี้นะครับมีข่าวมีข่าวมีข่าวนะ มั่วสีกามั่งนะ ประพฤติไม่ดีไม่ชอบมั่งนะสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้านะ มีเยอะนะครับที่ทำตัวแบบนี้นะ ทางฆราวาสก็มีสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้วนะก็มีสิทธิ์ที่จะ ไม่กินไม่ทานนะ ไม่บาปนะครับ เพราะชาวพุทธเรานี่ก็ทำบุญซะเคยชินนะส่วนใหญ่นะครับ สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่างั้นจะไม่รู้นะครับการคว่ำบาตรคว่ำขัน ของ พระและฆราวาสนี่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ ทางพระท่านก็ไม่ผิดวินัยนะครับที่คว่ำบาตร ไม่ ยอมรับของกินของทานนะ จากผู้ที่ ได้ ของมาได้ทรัพย์สมบัติมาโดยไม่สุจริตนะ ท่านก็มีสิทธิ์นะครับที่จะไม่ รับของพวกนี้นะ ของไม่บริสุทธิ์ ก็เป็นการสั่งสอนนะสั่งสอนว่า ถ้าประพฤติดีประพฤติชอบมาเมื่อไหร่ก็อาจจะเปิดบาตรให้ ใส่ก็ได้นะครับ นี่เป็นทางวินัยไม่ถือว่าผิดนะครับ แต่ชาวพุทธเรานะครับก็จะไม่รู้นะครับว่า ส่วนใหญ่ แปดสิบเก้าสิบ เลยว่างั้นเถอะ ก็ พระจะเป็นยังไงกูก็ทำนะ ทำบุญตะพืชนะทำบุญด้วยความเคยชิน ส่วนทางพระเนี่ยขอให้เป็นเงินขอเป็นทรัพย์บริจาคก็จะเอาแบบ <laughs> โดยไม่คำนึงถึงนะครับว่าจะได้มาโดยวิธีไหนนะ อันนี้นะครับชาวพุทธเราเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้นะครับ อ่า อย่างพวกพระพวกเจ้านะ กินเหล้ามั่งบางคนก็ดูดม้ามั่งนะ บางคนก็มั่วสีกาอย่างที่เป็นข่าว ทุกวันนี้นะ สีกาเองก็ นี่นะครับเราก็ต้องเลือกนะครับ เลือกที่จะไม่ทำทานกับพระประเภทนี้นะ ไม่ถือว่าเป็นบาปนะครับในทางพุทธศาสนาเรามีมาแต่โบราณแล้วนะ พระพุทธองค์ก็ทรงบัญญัติไว้นะ สำหรับพระที่เห็นว่าเออคนนี้โกงเข้ามาทุจริตเข้ามานะครับก็ ไม่รับทานเนี่ยไม่ผิดวินัยสงฆ์ ไม่ผิดวินัยสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาตนะ ว่า เป็นการสั่งสอน สั่งสอนสำหรับชาวพุทธเรานะครับ การคว่ำบาตรคว่ำขัน เราก็มาทำความรู้จักกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำบุญด้วยความเคยชินนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะพวกเรานะครับก็จะทำบุญด้วยความเคยชิน พระก็รับด้วยความเคยชิน ก็จะไม่ คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้นะ แต่ก็ถึงเวลาแล้วนะครับในยุคที่สังคมมันเป็นอย่างนี้นะตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้าก็มั่วสีกามั่งนะ อ่าบางองค์ก็ ดูดม้านะบางคนก็ดื่มเหล้า บางองค์นะดื่มเหล้า อย่างนี้นะครับ ส่วน ฆราวาสนี่ก็บางคนก็โกงเขามาอะไรมานะ ก็เอาแต่พืชนะนะ เอาแต่พืชก็ไม่ได้ นี่แหละเป็นการไม่ตระหนักของชาวพุทธเรานะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมา คำนึงถึงว่าการคว่ำบาตรคว่ำขันเนี่ย เราจะใช้ กันอยู่ไหมสำหรับชาวพุทธเรานะครับ ให้ตระหนักว่าสามารถทำได้นะ การคว่ำบาตร แล้วก็คว่ำขันไม่กินไม่ทานคว่ำบาตรไม่รับกินรับทาน ให้ตระหนักถึงข้อนี้เยอะๆนะครับสำหรับสังคมเราทุกวันนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับมีเรื่องราวดีๆก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ
สุนทร ชาแนล